พุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารพระจังหวัดสุรินทร์
เรียนเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่ง เพื่อถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระ
ถวายความเคารพ
10 วิ 1 2 3 4 5
คณะผู้บริหารและคณะครูรวมทั้งนักเรียนบุคลากรโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ทุกท่านค่ะขอขอบ
ฝ่ายบันทึกภาพนะครับ ขอความกรุณาอีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงก้มกราบเนาะ
แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จนสำเร็จผลในการปฏิบัติอาทิเช่น โครงการฝนหลวงเองโครงการแกล้งดินเป็นต้น อันนำมาซึ่งการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยตลอดจนบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ จังหวัดสุรินทร์ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาพระราชทานความช่วยเหลือบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ด้วยอัจฉริยภาพล้ำลึกเปี่ยมด้วยพระ พุทธศักราช 2559 เวลา 15:52 น.ข้าพระพุทธเจ้า หลังจากเราได้ทราบข่าวจากสื่อมวลชน เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ประสงค์นิกรของโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ รวมทั้งประชาชนในจอมพระประชาสรรค์ทุกหมู่เหล่าก็ต่างโศกเศร้า ถึงการสูญเสียพระเจ้าแผ่นดินของพวกเราไป โดยเฉพาะโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ก็ได้จัดงานแสดง ความเคารพ สักการะ ถวายเพื่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ต่างทุกคนต่างก็ต่างโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้ของโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับวัตถุประสงค์ในการจัดนั้นก็เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ นะครับพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยรวมทั้งเราชาวอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้กิจกรรมที่เราได้ทำนั้นเป็นการแปลอักษรนะครับจากโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ของเราได้รับความร่วมมือจากนักเรียน และคณะคุณครูคณะผู้บริหารตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ทุกท่านนะครับในความหมายนั้นนะครับเลข 9 ก็คือในรัชกาลที่ 9 ส่วนคำว่าภปรนั้นพระปรมาภิไธยย่อนะครับซึ่งหมายถึงตราประจำพระองค์ท่านนะครับที่เราได้แสดงออกใช้นักเรียนในการ แปลอักษรทั้งสิ้น 1,900 กว่าคนนะครับรวมทั้งบุคลากร 2,000 กว่านะครับและจะมีคำว่า CPS ซึ่งย่อมาจากคำว่าจอมพระประชาสรรค์ นะครับซึ่งเป็นชื่อของประจำโรงเรียนครับในการจัดงานครั้งนี้ก็ขอขอบคุณคณะผู้บริหารคณะครูตลอดจนนักเรียนนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ขอขอบคุณครับ